ชาตินี้ท่านมีเหตุปัจจัยแห่งบุญ วันนี้อาตมาจะกล่าวแก่ท่าน เชื่อเถิดว่า พุทธหาได้กล่าวไม่ ปุณณทริกไซ ได้เกิดมีที่ปากเอ่ย พิจารณา ผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัสไว้ หากผู้ใดกล่าวว่าตถาคตได้แสดงธรรม ผู้นั้นกล่าวเท็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมไว้มากมาย แต่พระองค์กลับปฏิเสธว่า ตถาคตไม่ได้กล่าวอันใดเลย หมายถึงธรรมอันได้แสดงแล้วนั้นเป็นสัจธรรมที่มีอยู่คู่ฟ้าดิน มิใช่เกิดจากพระองค์ ในที่นี้ก็โดยความในเดียวกัน เชื่อเถิดว่า พุทธหาได้กล่าวไม่ ปุณณทริกไซได้เกิดมีที่ปากเอ่ย ปุณณทริกสูตรมีท่านฝ่าตา ท่องบนก็เป็นสัจธรรมของฟ้าดิน เพียงแต่ได้ออกจากปากของท่านฝ่าตา จึงควรจะออกจากปากด้วยจิตสำนึกรู้แจ้งจริง ในคัมภีร์คุณธรรมเต้าเต๋อจริง ท่านอริยปราชญ์เหลาจื่อ โปรดไว้ว่า ผู้สูงส่งด้วยมหาบารมี ปฏิเสธบารมี วงเล็บ ช่างเต๋อผู้เต๋อ นั่นคือผู้เข้าถึงสัจธรรมที่มีอยู่คู่ฟ้าดิน หาใช่สัจธรรมที่ผู้ใดกำหนดให้ไม่ ผู้มีบารมีแท้จริงจึงปฏิเสธว่า ข้าพเจ้าหามีบารมีไม่ ดังนี้ สงฆ์ฝ่าตาสดับสโลกจบลง สำนึกผิด ขอพระคุณว่า ต่อแต่นี้ไปจะอ่อนน้อมถ่อมตนทุกอย่าง ศิษย์ท่องสัทธธรรม ปุณณทริกสูตร ยังไม่เข้าใจความหมาย ในใจเคลือบแคลงสงสัยมิวาย พระมหาเถระเจ้าปัญญากว้างไกล ได้โปรดอธิบายความหมายในพระสูตรบ้างเถิด พระมหาเถระเจ้าโปรดว่า ฝ่าตาธรรมะเจริญ ธรรมะนั้นเจริญยิ่ง แต่ใจท่านนั้นไม่เจริญ วงเล็บ เข้าไม่ถึงธรรมะ พระสูตรนั้นแท้จริงไซร้ไม่มีสิ่งใดให้ต้องกังขา ใจของท่านเองที่กังขาไปเอง ท่านท่องบ่นพระสูตรนี้ ด้วยจุดมุ่งหมายอันใดหรือ ฝ่าตากราบเรียนว่า ศิษย์ผู้ศึกษานี้ ญาณอินทรีย์มืดมัวทื่อทึบ ตั้งแต่ต้นมา ได้แต่สวดท่องตามอักษร ไหนเลยจะเข้าใจว่าสวดท่องเพื่อจุดมุ่งหมายอันใด พระมหาเถระเจ้าจึงโปรดว่า อาตมาไม่รู้หนังสือ ท่านลองเอาพระสูตรมาท่องให้ฟังสักรอบหนึ่ง อาตมาจะอธิบายให้ท่านฟัง ฝ่าตาจึงท่องเสียงดัง ท่องจนถึงบท กุศโลบาย พระมหาเถระเจ้าก็กล่าวว่า หยุดเถิด พระสูตรนี้แท้จริงแล้วมีจุดหมายในเหตุปัจจัยเพื่อการหลุดพ้น แม้จะยกตัวอย่างมากมาย แต่ก็ไม่ได้พ้นไปจากขอบข่ายความหมายนี้ อย่างไรเรียกว่า เหตุปัจจัยที่จารึกไว้ในพระคัมภีร์นั้นว่า เหล่าพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเหตุปัจจัยหนึ่งประการใหญ่ จึงปรากฏพระองค์มายังโลกมนุษย์นี้ หนึ่งประการใหญ่คือ การรู้แจ้งเห็นจริงแห่งพุทธะ พิจารณา เหตุปัจจัยเพื่อการรู้แจ้งเห็นจริงแห่งพุทธะ เหล่าพุทธะพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พ้นโลกโลกีวิสัยไปแล้ว ยังแต่ชาวโลกที่เวียนลึกดิ่งลงมากมาย ไม่พ้นโลกนรกาลไปได้ ผู้รู้แจ้งเห็นจริงแห่งพุทธะ ด้วยเหล่าพุทธะรู้แจ้งต่อสัจธรรมของการเวียนว่ายเกิดตาย เห็นจริงในชาติ ชรา มรณะ วงเล็บเกิดแก่เจ็บตาย เห็นจริงในทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค วงเล็บเหตุผลทางพ้นทุกข์ เหล่านี้คือเหตุปัจจัยหนึ่งประการใหญ่ วงเล็บเรื่องใหญ่ ด้วยมหาเมตตากรุณาธิคุณเป็นที่ตั้ง ทำให้พระองค์ต้องเพียรอุบัติเกิดกาย หรือปรากฏพระองค์ในธรรมลักษณะต่างๆ ในบุญวาระต่างๆ ในสภาพการต่างๆ เพื่อจูงใจเหล่าเวไนยให้ได้รู้แจ้งเห็นจริงต่อสัจธรรม เพื่อนำพาตนให้พ้นทุกข์ด้วยเช่นกัน ในพิธีถ่ายทอดเบิกธรรม ทำประกาศสิทธิประโยคหนึ่งว่า ทุกคนล้วนได้คืนกลับบ้านเดิม คุ้มครองเจ้าปลอดภัย 10,800 ปี วงเล็บ เก้อเก้อเจียเต๋อหวนเซียงเต้า เป๋าหนีอู่เวี่ยงว่านปาเหนียน ธรรมประกาศสิทธินี้คิดให้ดี สัมผัสรับรู้ด้วยใจให้ดี มหากรุณาในธรรมประกาศสิทธินี้ล้ำค่าหามีสิ่งใดเปรียบปานได้ บ้านเดิมคือภาวะโพธิญาณอันสงบ เราหนีหายมารับทุกภัยในโลกีวิสัยนี้นานแล้ว อมตะพุทธจี้กงจะชี้ทางให้เราได้กลับคืนบ้านเดิมนั้น และหากเราเดินตามวิถีแห่งพุทธะนี้ อมตะพุทธะพระอาจารย์จี้กงรับรองแก่เราว่า เจ้าจะปลอดภัยจากการรับทุกข์ในวัฏสงสารได้ ยั่งยืนยาวนานถึง 10,800 ปีทีเดียว วงเล็บโปรดอีกว่า ชาวโลกหลงติดอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก วงเล็บชาวธรรมหลงอยู่กับความว่างภายใน หากแม้นอยู่ท่ามกลางรูปลักษณ์แต่พ้นหากจากรูปลักษณ์ได้ อยู่ท่ามกลางความว่าง แต่พ้นหากจากยึดหมายในความว่างได้ นั่นคือ มิหลงไปทั้งภายในภายนอก หากรู้แจ้งแห่งธรรมนี้ เกิดหนึ่งระลึกพลัน จิตเบิกบานกว้างไกล นั่นคือ เปิดโลกใหญ่แห่งการรู้แจ้งเห็นจริงของพุทธะ พุทธะคือผู้ตื่นผู้รู้แจ้งเห็นจริง พิจารณารู้แจ้งเห็นจริง เป็นสัจธรรมความเป็นจริงของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ เสื่อมสลายสิ้นไป วนเวียนไม่จบสิ้น อันเป็นวัฏจักรซ้ำซากอย่างนี้ รู้แจ้งต่อวิถีการเปลี่ยนแปลง มิให้เวียนไปในวัฏจักรนั้น การรู้แจ้งเห็นจริงแบ่งออกเป็น4ช่องทางคือ เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริง แสดงความรู้แจ้งเห็นจริง สำนึกรู้แจ้งเห็นจริง เข้าถึงรู้แจ้งเห็นจริง หากได้สดับการแสดงความ ก็อาจสำนึก เข้าถึงรู้แจ้งเห็นจริง จิตญาณเดิมแท้ก็จะปรากฏได้ ท่านจงระวัง อย่าได้เข้าใจความหมายของพระสูตรผิดไป ได้ยินใครเขากล่าวว่า เปิดทางแสดงความสำนึกกับเข้าถึง คิดเสียเองว่า เป็นความรู้แจ้งเห็นจริงของพุทธะที่พวกเราไม่มีส่วน หากเข้าใจดังนี้คือกล่าวเท็จต่อพระสูตรคัมภีร์ใส่คล้ายพุทธธรรม ในเมื่อพระองค์คือพระพุทธะแล้ว รู้แจ้งเห็นจริงเต็มบริบูรณ์แล้ว ไฉนยังจะต้องเปิดทางให้รู้แจ้งเห็นจริงอีก ณ บัดนี้ ท่านจงเชื่อเถิดว่า ความเป็นพุทธะอันได้รู้แจ้งเห็นจริงนั้น อยู่ที่ใจของท่านเองเท่านั้น ไม่มีพุทธะอื่นใด พิจารณา ท่านเองเท่านั้น หมายถึงทุกคนต่างรู้ได้ในจิตตน จะไปรู้ภาวะจิตความเป็นพุทธะของผู้อื่นได้อย่างไร พุทธพจน์ว่า ตนหากปราศจากจิตพุทธะ จะเสาะหาพุทธะแท้จากที่ใด วงเล็บจื้อยั่วอูฝอชิน เหอฉู่มี่เจินฝอ ด้วยมวลเวไนยบดบังแสงสว่างของตนเอง รักโลภอยู่ในสภาพโลกี ปัจจัยภายนอกเข้ารบกวนจิตภายใน จึงต่างยินดีถูกขับต้อน ให้โลดเต้นอยู่ในสภาพนั้น เป็นเหตุอันทำให้ต้องเหนื่อยยากแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า เริ่มจาก ให้รู้ในสัมมาสมาธิ วงเล็บ อีกทั้งต้องทรงเหนื่อยยากแจกแจงแสดงธรรมเตือนใจให้หยุดหลงไหล ดับกิเลสไฟให้มอดไป พิจารณา พุทธพจน์ว่าหยุดคือพุทธะ วงเล็บเซียจีผูถี หยุดเติมเชื้อไฟ เพลิงหยุดโหมไหม้ เชื้อเก่าหมดไป ไฟมอดดับลง จิตใจอย่าได้ฝักใฝ่โลภอยากจากภายนอก ก็จะมิต่างจากพุทธะ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่า เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงแห่งพุทธะ อาตมาก็จะเตือนคนทั้งหลายให้เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงแห่งพุทธะในจิตของตนเป็นประจำ พิจารณา ในสูรางคมสูตร วงเล็บ เหลิงเหวียนจิง พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิม ได้สาธยายความเป็นมาหลังจากที่พระองค์ได้ แก้ปมทั้งหก คือ ผ่านพ้นการทดสอบเคี่ยวกรำแล้วว่า ฉับพลันล่วงพ้นโลก ออกไปจากโลก อากาศธาตุทั่วทั้ง10ทิศสว่างกลมใส ได้รับความวิเศษยิ่งสองประการ ประการที่หนึ่ง ทิศเบื้องบนบรรจบเหล่าพุทธะทั่ว10ทิศ จิตเข้าถึงความรู้แจ้งอันวิเศษแยบยลแห่งตน ร่วมกระแสพลังมหาเมตตากับพระยูไลพุทธเจ้า ประการที่สอง ทิศเบื้องล่าง10ทิศ บรรจบเหล่าเวไนย มวลชีวิตทั้ง6วิถีปฏิสนธิได้ร่วมกระแสหวังวอนกรุณาธรรมกับเหล่าเวไนย นี่คือภาวะของการหลุดพ้น จากพระกระแสดำรัสของพระโพธิสัตว์เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น จะเห็นได้ว่าพุทธะในจิตตนนั้นเป็นภาวะบริสุทธิ์ยิ่งเพียงไร ชาวโลกจิตใจทุคติ โง่หลงสร้างบาปเวร ปากดีใจร้าย โลภโกรธริษยา สอพลอจองหอง ล่วงเกินเอาเปรียบผู้คน ทำลายสรรพสิ่ง เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีชีวิตเวไนยให้แก่ตนเอง วงเล็บ เป็นผลให้พอใจหลงไหลเกลือกกลั้ว กับสิ่งชั่วร้าย แม้อาจใจตรงด้วยสัมมาคติ ก่อเกิดปัญญาอยู่เสมอ สอดส่ายส่องมองใจตน หยุดชั่วทำดี ก็จะเป็นเปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีพุทธะให้แก่ตนเอง พิจารณา เมื่อพระธรรมาจารย์หุ้ยเหนิงมาถึงวัดตงฉานซื่อ ได้กราบเรียนถามพระธรรมาจารย์หงเหรินว่า ในใจศิษย์มักเกิดปัญญาอยู่เสมอ ก็คือจิตนั้นกำลังเปิดทางรู้แจ้งเห็นจริง วิถีพุทธะ ภาวะเช่นนี้จะเกิดขึ้นแก่จิตใจของใครได้นั้น ก่อนอื่นจะต้องปราศจากยึดมั่น ภาชนะจิตเมื่อว่างจากอาสวะ ไม่มีกิเลสวิสัยใส่ไว้เต็ม จึงจะเติมเต็มได้ด้วยธรรมะ ปัญญาที่เกิดขึ้นเองนั้นเรียกว่า ปัญญาที่ปราศจากอาจารย์โน้มนำ เป็นปัญญาจากความเป็นธรรมชาติ วงเล็บ อูซือจื้อ จื้อหรันจื้อ สรุปว่า เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีเวไนยไปสู่การเวียนว่าย เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีพุทธะไปสู่การหลุดพ้น ท่านจึงพึงเปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีพุทธะอยู่ทุกขณะจิต อย่าได้เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีชีวิตเวไนย พิจารณา การกราบขอรับวิถีธรรม นั่นคือก้าวแรกของการเข้าสู่วิถีพุทธะ พิธีศักดิ์สิทธิ์ช่วงต้น หลังจากเผาใบคำขอถอนชื่อจากบัญชีเบื้องล่าง ถวายขึ้นจารึกยังเบื้องบน นั่นคือจุดเบื้องต้นของการเปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีพุทธะ ให้แก่ผู้กราบขอรับวิถีธรรม ด้วยพิธีการอย่างเป็นทางการโดยนิตินัย หลังจากนั้นทุกคนจะต้องไปเปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีพุทธะ ให้แก่ตนเองด้วยจิตของตัวเองจริงๆ อันเป็นพฤตินัย เช่นนี้ไซร้ความเป็นไปได้จึงจะสมบูรณ์ เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีพุทธะคือพ้นโลก เปิดทางรู้แจ้งเห็นจริงวิถีเวไนยคือเห็นโลก พิจารณา เห็นโลกก็คือชีวิตที่ต้องคลุกคลีรู้เห็นอยู่กับทางโลก หากท่านต้องเหนื่อยยากอยู่กับการยึดหมายสวดท่องสัทธรรมปุณณธริกสูตร โดยคิดว่าเป็นทำการบ้านเช่นนี้ ก็จะต่างอะไรกับจามรีรักหางหรือ พิจารณา พระธรรมาจารย์หุ้ยเหนิงไม่รู้หนังสือ ไม่เคยเดินทางท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง ไม่เคยเสวนาเรื่องราวทางโลกกับใคร จิตใจมีแต่ความบริสุทธิ์สงบ แต่ท่านสามารถเปรียบเทียบอ้างอิง ถึงสิ่งที่อยู่แดนไกลโพ้น เช่นตัวจามรีที่อยู่ในแถบทิเบต ฉะนั้น จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระสัพพัญญูรู้ไปหมดได้ จามรี สัตว์เคี้ยวเอื้อง ขนละเอียดอ่อนยาวมากเกือบถึงพื้น มีสีน้ำตาลเวลาเดินจามรี จะมีทีท่ายักย้ายส่ายสะโพก ขนก็จะพลิ้วสยาย จนเจ้าตัวเองอดที่จะเหลียวไปดูลีลาความงามนั้นไม่ได้ เปรียบไปก็คล้ายสตรีผมยาวสลวย ชอบสะบัดผมจนเป็นนิสัย เหมือนภูมิใจในความงามนั้น พระธรรมจารย์เปรียบเทียบว่า สงฝ่าตาสะสมสถิติท่องพระสูตรมา 3,000 เล่มครั้ง หลงภูมิใจตนเหมือน จามรีชื่นชมขนงามของตน สงฝ่าตากล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเพียงแต่เข้าใจความหมายของพระคัมภีร์พระสูตร ไม่ต้องเหนื่อยยากสวดท่องกระนั้นหรือขอรับ พระธรรมจารย์โปรดว่าพระธรรมคัมภีร์มีโทษผิดอย่างไรหรือ เป็นอุปสรรคขวางกั้นจิตรู้แจ้งของท่านกระนั้นหรือ ความหลงความรู้แจ้ง อยู่ที่บุคคล โทษและคุณประโยชน์เกิดจากตน ปากท่องใจดำเนินตามคือการเคลื่อนเวียนพระคัมภีร์วงเล็บ เวียนคัมภีร์ ปากท่องใจไม่ดำเนินคือถูกพระคัมภีร์เคลื่อนเวียนไป พิจารณา เคลื่อนเวียนพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์เหมือนสิ่งที่มีชีวิตจิตใจ เพื่อเพิ่มพูนสรรสร้างปัญญาของเราให้แตกฉาน ยิ่งอ่านยิ่งปฏิบัติ ยิ่งรู้จักยิ่งสนิทชิดใกล้ เหมือนกายใจเดียวกัน ดังนี้คัมภีร์ก็จะยิ่งมีคุณค่า มิฉะนั้นจะเป็นคัมภีร์ตายตัว เป็นเพียงอักษรที่ซีดแข็ง ไม่เคลื่อนไหว ผู้สวดท่องจะกลายเป็นคนหลงเฉื่อย เรื่อยเปื่อยท่องไปไม่รู้ตัว